บาบูไฮ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะพี่น้องค่ะก็ขอยินดีกับอ่ามิสทิฟฟานี่ฟิลิปปินส์นะคะ ที่ได้รับมงกุฎมาขึ้นพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ สวยสมมงพี่น้องค่ะนะคะกับมื้อนี้พี่น้องค่ะมากินอาหารหวานๆเฮาเลยค่ะ กับช่องเจ๊ต๊อกแต๊กและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะนั่นคือ อุ้ยแกงหน่อไม้นะคะแซ่บอืมเขาหัวเราะช้อนนะบูมมันเป็นแกงผสมผสานระหว่างเหนือลาวอีสานนะเนี่ย เพราะว่าอีคนแกงเป็นคนเหนือ
คนแกงคนเหนือ
อืม
อ่ะแล้วลาวยังไง
ลาวจะเป็นอีกแบบหนึ่งตากล้องบอกว่าสู้ๆนะกูงงมาก กูหันไปก็นึกว่าผัวกู
สู้ๆนะบินมาเป็นสิบบินเลย
ที่ไหนแล้วอีบูมเตรียมตัวนะบูมคลิปหาปลาเรานะ
เปลี่ยนใจแล้วเจ๊ลงคนเดียวเลย
หืม
บูมมี่จะรออยู่ข้างบนคอย
ไม่ได้ เอาใหญ่ซาร่าลงด้วย
นั่นแหละไปกันสองคนเออพี่บ่ายด้วย
จ่ายค่าจะคนละสองร้อยแกงง่ายๆนี่เนี่ยบูมบูมกินหรือยังหืม
แกงเห็ดยังไม่ได้กิน
กินไม่เป็นเหรอ
กินเป็นแต่วันนี้ยังไม่ได้กิน
บ้านอยู่ไหนกินไม่เป็น
กินเป็นครั้งก่อนก็กินที่ทำครั้งก่อนนะ
บ้านนางอยู่นนทบุรี
เออ
นางเป็นลูกครูแล้วเนี่ยใช่ไหมแกเป็นลูกครูปะ
ไม่
อืม แฟนฉันไม่ต้องรอ แต่เผอิญแฟนหล่อบูม เขาเลิกฉันตายนะบูมเนาะ
อะไร
อะไรไม่มีเรื่องราว บูมเมื่อไหร่จะพาฉันไปดูหมอลำ
เมื่อไหร่จะพาไป
หืม คุณเคยไปดูหมอลำไหม
ไม่เคยเลย เคยดูแต่งานวัดนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊เต้นให้ดูโอเคปะ
เอาเลย จัดมา
ต้องกินพริกก่อน
เออน่ะกินสิ
<laughs> โอ้ยงงอีบูมมาก แกงหน่อไม้ก็ไม่มีอินเสิร์ตใช่ไหมบูม ไม่มีแกงใช่ไหม
ไม่
<laughs>
มีแค่ตอนตักตักคนๆอ่ะ
อืม
ไปไม่ทันเข้าไปถึงพี่สายทำเสร็จแล้วกำลังจะทำหมกโฮกละ
ไม่ต้องซีคลิปเราเป็นคลิปเรื่อยๆ
อืม
อีกเดือนนี้นะบูมเนาะ เราจะมีแขกรับเชิญใช่ไหม
เราจะมีแขกรับเชิญ
และก็ ต้องเชิญตลอดไปด้วย คุณพร้อมไหม พร้อมอ่ะลองพูดสิ สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
วันนี้มากินแกงหน่อไม้นะครับ เร็วๆ
วันนี้ไปกินแกงหน่อไม้นะครับ
อืม กูว่าแสนวิวมากเลย โอ้ยแซ่บ บูมมี่บูมมี่บูมมี่
ว่าไงจ๊ะ ไปทำอะไรมางานผัดไทยเห็นไปเต้นอะไร
อืม
ไปเต้นอะไรอยู่หน้ากระทะ
กับผู้ว่าแล้วนะแกคุณนายผู้ว่านะนายกเหล่ากาชาดอ่างทองนะ เขาอัญเชิญฉันเป็นอะไรนะคุณเล่าสิ
ลีลายิ่งกว่าเจ้าของงานอีก
เอาฉันก็เป็นเจ้าของงานนะ เขาเชิญเป็นเซเลบเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นคนอัญเชิญอ่าอะไรนะตะหลิวให้คุณนาย แล้วก็ช่วยคุณนายผัด นายกเหล่ากาชาด จังหวัดอ่างทอง ไม่ลองคะสนุกมากไม่ไม่ได้ไปชวนอีบูมไปเนาะ
อีบูมไม่ได้ไป
นั่งไปไหนอ่ะ
บูมก็อยู่นี่แหละ
อืมวันหลังวันหลังวันหลังสรุปไปถ่ายคลิปบ้านคุณนั่งซาเล้งไปตลาด
อืม
หืม
สเล้งไปตลาด
อืมบูมขี่มอเตอร์ไซค์ถ่าย
ต้องมีคนต้องมีคนขี่ให้ขี่ไปถ่ายไปไม่ได้
อืม
นี่ไง
หืม
ไปกินกลางทุ่งนาอะไร
เออเออ
ขับซาเล้งไปอะไรเงี้ยแม่ซาร่าด้วย
พาผู้ชายไปกินกลางทุ่งนาโอเคไหมแบบเนี้ย
เออน่าสนใจ
อืมเนาะใส่สโลมเมื่อนางเงี้ย
แล้วมีไปกินที่กระต๊อบทุ่งนา
อืม แล้วก็เมาแล้วก็ได้กันตรงนั้นสมมติประมาณว่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคยังฮะ
เจ็บ เอฟ ซี ถามทำไมเจชอบแกล้งลูกน้อง
แกงใครแกงมึงเหรออีบูมหื
แกล้งทุกคนน่ะ
ไม่เลยแกงยังไงอ่ะฉันไม่เคยนะบูม
อ๋อ
เจ๊ใจดีไหมอาถามกันบูม
เจใจดี
เจ๊วินไหม
เจวีน
<laughs>
เจใจดีแล้วเจก็วีน
แล้วแกทำไงเวลาเจ๊วิน
แต่ก็อยู่เงียบๆ
<laughs>
เดี๋ยวเจก็หาย
มีครั้งไหนที่แบบว่ารู้สึกกลัวเจไหมเวลาเจวิน
กลัวทุกครั้ง
เจไม่ค่อยวินหรอก็มีบ้างอ่ะคุณสรวิทย์ล่ะอ่ะทีมงานให้ทีมงานเล่าเป็นไงบ้างถ้าเจวินทำไงบ้างเจอกี่ครั้งล่ะ
ถ้าวินก็อยู่เฉยๆเงียบๆ
ฮะ เจออ่ะเจอเจอครั้งไหนบ้างอ่ะครั้งแรกเจอยังไงบ้างนะ
แกวีนลูกน้องอะไรก็เลยแบบเราก็ต้องเงียบไปด้วย
ฮะอ๋อมันก็ไม่หรอกโทเนาะนะคะถึงจะวินเจ๊ก็รักลูกน้องค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะแล้วก็แอบวินวินบางทีเราก็แอบแอบวีนบ้างเอาจริงนะไม่ได้วีนจริงจัง
อืม
ใครจะเปลี่ยนอารมณ์แบบว่าวีนปั๊บหายปั๊บอย่างเงี้ยมีไม่มีละอ้าวฉันแล้วก็ไปแล้วค่ะทุกคนอิ่มแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้เป็นแกงเปิดผสมผสานลาวเหนือไต่กลางเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้เจ๊ต๊อกแต๊กและทีมงานกับสีอำลาผ้าจากไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวของเพจเราก็เจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์ค่ะทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้สีคำว่าสวัสดีค่ะ